ต้นนี้ พี่เอาฟื้นฟูครั้งแรกห้าปีนะพี่ที่ไม่มี
ทีนี้แต่ก่อนไม่มีนี่
ไม่มี แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อแกลองแกลองลองลองเจาะดูแต่ที่กรีดแล้วหน้านี้ก็คือ มาใช่ไหมนี่พี่
ครับ
เห็นเนาะ
มาแล้วครับ
ก็ยังมาอยู่เนาะ
ครับ
คือที่ผ่านมาเรามาทำนี่คือ มันไม่มีเลย
ไม่มี
<laughs> ที่มาเรามาติดตาม ลูกค้านะครับเพราะว่าเราต้องให้ลูกค้าฟื้นฟูอย่าง
โอเคทีนี้โอเค
อย่าง ครับ อย่างเป็นระบบเนาะเนาะ
ครับ
ก็คือแต่ที่นี่ก็คือเราทำให้ครบ ตามเกณฑ์นะพี่เนาะแล้วก็ สักพักหนึ่งมันจะดีขึ้นพี่ โดยทั่วไปแล้วในห้าสี่ถึงห้าเดือนหรืออ่าไม่ถึงหกเดือนดินนี่ก็จะเริ่มฟื้นฟูทั้งสวน ระบบเลยนะที่ที่ที่อันนี้คือตามประสบการณ์ที่ไปดูแลพี่น้องชาวสวนมา อย่างของพี่นี่คืออาจจะที่ผ่านมาเกณฑ์เราอาจจะทำไม่ครบแต่ไม่เป็นไรคือมาเริ่มเริ่มปรับอีกทีนึงก็ได้แต่ว่ามันก็ดีแล้วเนี่ยนะครับ
ได้แล้ว
นี่ครับแล้วตัวยาเป็นไงบ้างพี่ ถือว่าโอเคนะพี่เนาะ
ครับโอเค
โอเคโอเคโอเคครับเนี่ยเรามาเยี่ยม นี่ห้าปีนะครับนี่ห้าปีไม่มีน้ำยาง <laughs> นี่เตนี่ครับไหลมาแล้วเนี่ย ถึงหน้าแล้วนะครับนี่ โอเคครับ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ